สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกับคุณครูป้อนนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่อง ส่วนประกอบของอากาศนะคะ ต่อจากคลิปวิดีโอในคลิปที่แล้วนะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ เปิดไปที่หน้า ห้าสิบ และ ห้าสิบเอ็ด นะคะ ในแบบบันทึกกิจกรรมนะคะ ก็ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะคะ คุณครูก็จะ ทบทวนแล้วก็ให้นักเรียนนะคะได้ตอบคำถามในฉันรู้อะไรนะคะ ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ดนะคะ จะเป็นคำถามจากการที่เรานะคะศึกษาคลิปวิดีโอในหน้าที่ สี่สิบแปด และหน้าที่ สี่สิบเก้า นะคะ ถ้านักเรียนทุกคนตั้งใจฟังและตั้งใจดูคลิปวิดีโอ ต่อไปนี้นะคะ นักเรียนก็จะสามารถตอบคำถามได้นะคะ อ่ะ ถ้านักเรียนทุกคนเปิดไปที่หน้า ห้าสิบ และ ห้าสิบเอ็ด แล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็พร้อมที่จะเรียนกันเลยใช่ไหมคะ อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยนะคะ นักเรียนยังจำรูปภาพสองรูปภาพนี้ได้ไหมคะว่า จากคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ ที่คุณครูให้นักเรียนได้ศึกษาและสังเกตนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะบันทึกในแบบบันทึกกิจกรรมนะคะ เรามาดูรูปภาพแรกนะคะ ก่อนที่จะนำถุงพลาสติกนะคะ ไปแช่เย็น อ่ะ นักเรียนช่วยกันสังเกตสิคะว่า ลักษณะของถุงพลาสติกเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไร และภาพที่สองนะคะ หลังที่เรานำถุงพลาสติกเนี่ยไปแช่เย็นแล้ว ถุงพลาสติกมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ และคิดว่า สองภาพนี้นะคะ มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะ ให้นักเรียนช่วยกันหาคำตอบพร้อมๆกับคุณครูนะคะ เพราะว่าเรานะคะได้บันทึกกิจกรรมลงในหน้าที่ สี่สิบแปด แล้วเรียบร้อยนะคะ เรามาดูเลยว่าสองภาพนี้ จากการที่เราดูในคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ ภาพแรกนะคะ ก่อนที่จะนำไปแช่ในตู้เย็นเนี่ย บริเวณผิวด้านในของถุงพลาสติกนะคะ แห้งแล้วก็ใส ไม่มีสีใดๆเลย ไม่พบสิ่งใดนะคะ แต่ว่าหลังจากที่เรานำไปแช่ในตู้เย็นนะคะ ก็พบว่าบริเวณผิวด้านในของถุงพลาสติกนะคะ ชื้นแล้วก็มีไอน้ำหรือมีน้ำเกาะอยู่นั่นเอง และสิ่งที่พบในถุงพลาสติกนะคะ หลังจากที่เรานำไป แช่ในตู้เย็นเนี่ยก็คืออะไรคะ ก็คือน้ำเอง ซึ่งเกิดจากไอน้ำนะคะ ที่เป็นส่วนประกอบของอากาศนะคะ ไปสัมผัสกับบริเวณที่เย็นกว่า และเกิดการควบแน่นเปลี่ยนจากไอน้ำ เป็นน้ำนั่นเองนะคะนักเรียน อ่าต่อไปเรามาดูกันนะคะ ค่ะต่อไปเราก็จะมาทบทวนในเรื่องขององค์ประกอบที่สำคัญของอากาศนะคะ อากาศเนี่ยก็จะมีอยู่รอบๆตัวเราเลยนะคะ และรอบโลกของเราเนี่ยก็จะมีอากาศนะคะหนาประมาณหกร้อยกิโลเมตรนะคะ แต่ว่าชั้นบรรยากาศที่เราใช้หายใจเนี่ยก็จะหนาแน่นนะคะ อากาศก็จะประกอบไปด้วยแก๊สหลายชนิดนะคะปะปนอยู่รวมกันใน พื้นที่หนึ่งส่วนนะคะ พื้นที่หนึ่งส่วนก็คือพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยแก๊สต่อไปนี้นะคะ อันดับแรกเลยก็คือแก๊สไนโตรเจนนะคะ มีปริมาณ เจ็ดสิบแปดจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แก๊สออกซิเจนนะคะ มีปริมาณ ยี่สิบจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็แก๊สอาร์กอนนะคะ รวมกันก็จะมีปริมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นเนี่ยลมหายใจของเราเนี่ยนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยแก๊สต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สไนโตรเจน แก๊สออกซิเจนนะคะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็แก๊สอาร์กอน รวมทั้งไอน้ำ ควัน ฝุ่นละออง และก็สารพิษต่างๆนั่นเองนะคะ แก๊สไนโตรเจนเนี่ยก็จะเป็นแก๊สที่มีปริมาณมากที่สุดในอากาศนะคะ เมื่อสิ่งมีชีวิตเนี่ยหายใจเข้าไปนะคะ ก็จะไม่มีผลอะไรต่อร่างกายเรานะคะ ต่อไปแก๊สออกซิเจนนะคะ ก็เป็นแก๊สที่มีความสำคัญมากที่สุดต่อสิ่งมีชีวิตเรานะคะ เพราะว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยหายใจนะคะ โดยการนำแก๊สออกซิเจนนะคะ เข้าไปเพื่อการดำรงชีวิตนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ แก๊สออกซิเจนนะคะ ก็ยังช่วยในการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงได้อีกด้วยนะคะ ส่วนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ก็ในอากาศเนี่ยก็จะมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เพียงเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าพืชสีเขียวเนี่ยก็จะใช้พลังงานจากแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ รวมกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศนะคะ เพื่อสร้างอาหารแล้วก็ใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสงด้วยนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดู ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูไอน้ำนะคะ ไอน้ำเนี่ยในอากาศนะคะก็จะมีไอน้ำเนี่ยอยู่เสมอเลย โดยปริมาณนะคะจะมากหรือน้อยนะคะ ก็ขึ้นอยู่ตามแต่สถานที่นั้นๆ ไอน้ำในอากาศนะคะ ก็จะได้มาจากการระเหยของน้ำนะคะ ที่บนผิวโลก ผิวโลกเรานั่นเอง โดยเฉพาะจากบริเวณที่แหล่งน้ำขนาดใหญ่ อ่ะ เช่นอะไรบ้างคะ แหล่งน้ำขนาดใหญ่ก็จะมี มหาสมุทรนั่นเอง ทะเลสาบนะคะ แม่น้ำลำคลองนะคะ ไอน้ำในอากาศนะคะ ก็จะอยู่ในรูปของแก๊ส หรือรวมตัวกันเป็นละอองหยดน้ำเล็กๆนะคะ เมื่อละอองหยดน้ำ เมื่อละอองหยดน้ำเล็กๆนั้น รวมตัวกันนะคะ ก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็กลายเป็นฝนตกลงมาในที่สุดนั่นเองนะคะ ค่ะ สำหรับอากาศนะคะที่ไม่มีไอน้ำอยู่เลยนะคะ เราเรียกว่า อากาศแห้งนั่นเอง ส่วนอากาศที่มีไอน้ำนะคะ เป็นส่วนผสมอยู่ด้วยนะคะ ก็จะเรียกว่าอากาศชื้นนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะสรุปความรู้นะคะ จากกิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ในหน้าที่ สี่สิบแปด และ สี่สิบเก้า ให้นักเรียนได้ฟังอีกรอบนะคะ กิจกรรมอากาศมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ สามารถสรุปได้ว่า เมื่อเรานะคะ เมื่อบรรจุอากาศเข้าไปในถุงพลาสติกแล้ว นำไปแช่ในตู้เย็น จะพบว่าเกิดหยดน้ำภายในถุงพลาสติกนะคะ ซึ่งเกิดจากการควบแน่นของไอน้ำในอากาศเป็นน้ำนั่นเอง และไอน้ำนะคะก็เป็นส่วนประกอบหนึ่งของอากาศนะคะ นอกจากนี้นะคะ อากาศก็ยังมีแก๊สไนโตรเจน แก๊สออกซิเจน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ และแก๊สอื่นๆ เช่น อาร์กอนนะคะ เป็นส่วนประกอบของอากาศนะคะ ซึ่งเรียงลำดับในปริมาณที่มากไปหาน้อยนะคะ ตามลำดับนั่นเองนะคะ สำหรับความรู้จากกิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ก็สามารถสรุปได้ดังนี้นั่นเองนะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับการเรียนการสอนในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะดูคลิปวิดีโอแล้วก็ตอบคำถามนะคะ ในฉันรู้อะไรในหน้าที่ ห้าสิบ แล้วก็ ห้าสิบเอ็ด นะคะ หากนักเรียนคนใดนะคะ มีข้อสงสัยสามารถสอบถามคุณครูได้ทางไลน์นะคะ เมื่อนักเรียน เสร็จงานแล้วนะคะ ก็ส่งทางไลน์ของคุณครูเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียน ตั้งใจดูคลิปวิดีโอจนจบถึงตอนนี้นะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ ทำงานอย่างมีความสุขนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ